เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อย ใครว่าเรื่องเล่นๆ หากปล่อยทิ้งไว้นานๆอาจจะเกิดภาวะเดินไม่ได้เหมือนเคสนี้ค่ะ
เวียนก็เวียนหัว
อือหือ
หน้ามืด
อือหือ
มันใจสั่นคล้ายๆว่า มันยังไงล่ะ ใจเรามันสั่น สั่นมากเลยอย่างเงี้ย อะไรนะ เส้นเลือดอุดตัน
อือหือ
เขาเขาบอกว่าเราอะเส้นเลือดแดงข้างซ้าย ไอ้ข้างขวา
อือหือ
ไปทับเส้นเลือดดำข้างข้างซ้าย
อือหือ
เวลานี้ยังอยู่ตรงเนี้ย อยู่เส้นหนึ่งเนี่ยเส้นเลือดดำอยู่ตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
มันขดอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ เส้นเลือดอุดตันทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้เราอะแขนขาเราอ่อนแรงเดินไม่ได้ใช่ไหมคะติดเตียงมาสองปี
ค่ะ ค่ะเดินไม่ได้ สองปี
พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเราไม่สามารถเดินได้สองปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนที่เราติดเตียงความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ใช่ หงุดหงิดนะ
หงุดหงิด
เราอยากไปอ่ะ แต่มันไปไม่ได้ไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เราอยากไปตรงนี้ อ่ะสมมติว่าเราอยู่ในห้องเนี่ย อยู่ในห้องนานๆอ่ะ
ค่ะ
มันอุดอู้นะ
อือฮึ
อยู่ในห้องอ่ะ
ค่ะอือฮึ
เราก็อยากจะมานั่งตรงนี้นอนตรงนี้ มันมาไม่ได้อ่ะ จากเมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่ได้กินยาตัวนี้
อือฮึ
ทำอะไรไม่ได้
อือฮึ
เลย
ไม่ได้หมายถึงว่าอาบน้ำก็ไม่ได้
อาบน้ำเข้าไปปุ๊บ นั่งโต๊ะเลย ยืนไม่ได้
อือฮึ
ยืนแล้วมันผ่านจะล้มไง
ค่ะ
ไง
อือฮึ
จากมือเรานี่งอได้แค่นี้
อือฮึ
มือเรานะ งอได้แค่นี้
ค่ะ
พอเนี่ยหลังจากกินตัวนี้เข้าไปแล้วอะ
อือฮึ
เรารู้สึกว่ามันจะเข้ามาอีกหน่อยนึงแหละ
อือฮึ เริ่ม
จะเข้าอีกหน่อยนึงแหละ
เริ่มเริ่มคลายมากขึ้นอืม
ค่ะ
เริ่มนิ้วเริ่มคลายมากขึ้นค่ะ
จะเข้ามาอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้จะกำได้แล้ว
กำได้อืม
กำได้แล้ว
สุดยอดมากๆเลย
ยังบอก ยังบอกให้ลูกลุกเลย เนี่ยแม่กำมือได้แล้ว
ค่ะ อือฮึ
เราบอกงี้ บอกอืม
ค่ะ
ยาตัวนี้ดีเนาะ
อืม
จากที่เรากำมือไม่ได้อะไรไม่ได้หยิบจับอะไรไม่ได้
ค่ะ
มีดก็หยิบไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้
อืมอืม อะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยสักอย่าง
แล้วหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณป้านะคะ ทำอะไรได้บ้างตอนนี้ด้วยตัวเอง ทำอะไรได้บ้าง
ก็ด้วยตัวเองก็เป็นส่วนตัวก็คือซักผ้า
ค่ะ ซักผ้าได้ด้วยโอ้
รีดผ้า
สุดยอดเลย ค่ะ ยืนรีดผ้าได้ด้วย
ค่ะ
โอ้โฮ
เนี่ยรีดผ้าแล้วก็เอามาแขวนเดินเอามาแขวนรีดตรงเอามาแขวน
อืม ค่ะ
ทำด้วยตัวเอง
ค่ะ อาบน้ำตัวเองได้ไหม
ได้
อาบน้ำตัวเองได้
เดี๋ยวนี้นี่มีแล้ว
โอ้ ยกมือได้แล้วนะคะ เรียกได้ว่า
ลาดหัวตัวเองเมื่อก่อนนี้ไม่ได้อะไรไม่ได้สักอย่าง
ไม่ได้เลย อืม
กองแรกนะ
ค่ะ
พูดตรงๆเลยอ่ะ มันก็ยกได้แค่นี้
อา
นะ
ค่ะ เริ่มยกได้อืมเริ่มมีเรี่ยวแรงค่ะ
อ่า ยกได้ อ่ามันเริ่มมาแล้ว
อะฮะ
มันเริ่มมาแล้วยังพูดให้ลูกฟังเลย
อือฮึ
บอกอืม ถึงแม่จะกินแผะไอ้กล่องเดียวเนี่ย แม่รู้สึกนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะ แล้วก็บอกเขาอย่างนี้อืม
อืมๆ ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่หน้าม้านะคะเพราะว่าก็
ค่ะ
อันนี้ก็คือที่พูดเมื่อกี้ก็คือผลลัพธ์จริงๆอะค่ะเพราะว่ากินดีขึ้นจริงๆ
อืมก็ ค่ะ ก็ถ้าถามว่าสินค้าตัวผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ พี่มั่นใจไหมคะว่าคุณแม่สามารถกลับมาเดินได้ด้วย เค โอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าไม่ได้สินค้า เค โอ อะค่ะ คุณแม่คิดว่าคุณแม่จะมีสุขภาพแบบไหนคะ
ก็ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้จริงๆ
อืม ค่ะ แล้วตอนที่พี่อ้อมเห็นคุณแม่เดินได้ พี่อ้อมรู้สึกมั่นใจกับสินค้า เค โอ ไหมคะ พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าคุณแม่สามารถกลับมาเดินได้ด้วยสินค้า เค โอ อะค่ะ
ก็รู้รู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีจริงๆอะค่ะเพราะจากที่เดินไม่ได้ปวดติดเตียงจนเดินได้ขนาดนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
และอายุอายุมากขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วมาเดินได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากแล้วอะค่ะ
ค่ะ ดีมากเนาะวันนี้นะคะไม่เพียงแค่นั้นนะคะคุณป้านะคะยังจะมาเดินโชว์ด้วยเนาะว่าสามารถกลับมาเดินได้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณป้าเดินโชว์นิดนึงค่ะ
แล้วแต่แม่เลยค่ะ
อ่าอยากเดินโชว์อ่านี่นะคะคุณป้านะคะสามารถกลับมาเดินได้นะคะทุกคนนี่เลยนะคะเดินโชว์ได้อย่างแข็งแรงมากๆแล้วถ้าถามความคุ้มค่าค่ะพี่อ้อมคิดว่าคุ้มไหมคะกับการที่คุณแม่สั่งสินค้า เค โอ มาทาน
โอเคอะค่ะโอเคเลย
อือ โอเคมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนพี่อ้อมกับคุณแม่ให้ เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ก็ให้เต็มสิบเลยอะค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
ร้อยหนึ่งเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่านะคะสองเสียงยืนยันนะคะทุกคนนะคะว่า จากที่คุณแม่เดินไม่ได้เนาะก็คุณแม่ตัวคุณแม่เองเนี่ยเดินไม่ได้มาสองปีนะคะพี่อ้อมก็ต้องดูแลมาตลอดแต่วันนี้นะคะคุณแม่สามารถกลับมาดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้นะคะแล้วก็สามารถเดินได้โดยเมื่อก่อนใช้ไม้เท้าตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วช่วยเหลือตัวเองได้อาบน้ำได้ซักผ้าได้รีดผ้าได้นะคะนี่คะพี่อ้อมเองเป็นลูกสาวแท้ๆก็ยังมายืนยันฉะนั้นทุกคนนะคะมั่นใจในสินค้า เค โอ ได้เลยนะคะว่าใครที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยหรือว่ามือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงนะคะเปิดใจลองทานนะคะผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะท่านจะได้สุขภาพกลับคืนมาอย่างแน่นอน
นี้นะเรากินเรากินนะเรากินดีจริงๆเรากินมาสิบกล่องแล้ว เราเดินได้ตอนที่ ห้ากล่องหรือหกกล่องนี่แหละที่เราเดินได้
ค่ะ
ดีมากมีอาการแบบเราตัดสินใจได้เลยไม่ผิดหวังค่ะ
ใช่ไหมคะ อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วเห็นบอกว่าคุณแม่ได้ส่งวิดีโอคลิปให้เพื่อนให้ญาติได้ดูว่าสามารถเดินได้แล้วใช่ไหมคะ
ส่งให้เพื่อนดู
อืมแล้วเพื่อนเป็นยังไงบ้างคะ feedback กลับมาว่าไงบ้าง
เพื่อนบอก เก่งมาก
อืม
เพื่อนบอกเก่งมากอ่ะ
ค่ะ
จากวันนั้นวันนี้ไม่เหมือนกันเลย
อืมค่ะ
ตอนที่ตอนที่เขามาเห็นเราไม่ไม่เป็นแบบนี้เขาบอกอย่างเงี้ย
อืมแล้วได้บอกเขาไหมคะว่าเราทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อยู่
บอกค่ะแล้วเราก็ส่งไปให้เขาดูด้วย
อืม อืมค่ะ
เนี่ยแล้วเราก็ส่งไปให้ที่ อะไรอะที่บ้านเราอะที่เกาะ
อืมฮึ
อ่าส่งไปหาเพื่อนบอกเรากินตัวนี้ที่เราเดินได้
อืม